ความเชื่อกับความงมงายมีลักษณะแตกต่างกันอย่างไรครับหลวงตา
มันเหลือบๆกันนะตัว ความเชื่อตามสภาพความเป็นจริง
ครับ
งมงายคือเขาหลอกไปไหนก็ไป เขาหลอกให้ไป
ไม่ได้พิจารณาเลยนะ
ไปเชื่อเรื่องไม้อะไรต่อมีอะไรก็ไปเชื่อเขา
ครับ
ใช่ไหม
อ๋อ
เขาไปหลอกให้เชื่อเรื่องอะไร
พิธีกรรมอะไรต่างๆ
พิธีกงพิธีกรรมอะไรก็ไปเชื่อเขานะ
ครับ
ทำแล้วดีนะเนี่ย ไม่ได้พิจารณาละ มันก็งมงายนะใช่ไหม
ครับ
เสียสตังค์ไปด้วย เชื่อเรื่องพวกเนี้ย เรื่องไม่ได้เรื่องในราวนั่นแหละ <laughs> เชื่อว่าเขาต้องช่วยเราได้อะไรประมาณเนี้ย
ครับ
ไปไหว้ตรงนี้ก็จะช่วยได้อะไรพวกนั้น
อ๋อ
ใช่ไหมล่ะ
แล้วอะไรที่จะช่วยเราได้จริงๆ เนี่ยหลวงตา
เรานี่แหละช่วยตัวเราเองได้ ถ้าเรามีบุญนะตุ๊ ถ้าเราสวดมนต์เนี่ย เราสามารถจะแผ่ได้นะ แผ่ให้วิญญาณได้ แผ่ให้เขาได้ เขาได้บุญกับเราเนี่ย ถามว่าเขาช่วยเราไหม
ครับ
ช่วย ช่วยนะ ช่วย ช่วยยาวด้วย ยาวเรื่อยๆ ด้วย เพราะเราให้บุญตลอดเวลานะ
ครับ
ก็นี่สวดมนต์นี่แหละ สวดมนต์ทุกครั้งจิตเราสว่างทุกครั้งเนี่ย
อ๋อ
วิญญาณที่เป็นทุกข์มันก็น้อมมาสวดกับเราอะ
แล้วอะไรที่จะทำให้คนคนหนึ่งนะครับ ตาสว่างที่จะหลุดพ้นจากความงมงายหรือสิ่งที่เขาหลงผิดไปเงี้ย
ความรู้สึก สัมผัสที่รูปและนาม ทางตาทางใจ ทางตาคือรูป ทางใจคือความรู้สึก
ครับ
ในรูปลักษณ์ของไตรสรณาคม รูปลักษณ์ของพระ รูปลักษณ์ของเทวดา พวกเทพพวกพรหมพวกเนี้ย สามารถจะสัมผัสได้ สามารถจะโทรจิตได้อะไรประมาณนี้
ครับ
ใช้ความรู้สึกได้
เพราะทุกคนต้องเคยผิดพลาด เคยหลงผิด เคยโดนหลอก
<laughs> ทุกคนมีหมดอะ
ครับ
มีทั้งดีหรือไม่ดี สะสมมา เพราะยังเกิดอยู่อะ
ครับ
ผู้ที่ดีแล้วคือผู้ที่ไม่เกิดนะ อย่างเราเนี่ยยังไม่รู้ ดีมั่งไม่ดีมั่งอะนะ ใช่ไหม
ครับ
ไม่ใช่เราว่าจะดีนะ เราก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดนะ
พยายามทำให้ดีที่สุด
ใช่ ระวังตัวเองให้มากที่สุด
ครับ เพราะทุกอย่างในชีวิตที่มันเข้ามา หลวงตาบอกว่ามันก็เป็นคุณกับเรา คือหมายถึงเป็นครู
ใช่ ชีวิตคือการเรียนรู้ไง
ชีวิตคือการเรียนรู้
ตามสภาพความเป็นจริง รู้แล้วเราจะไปทำ รู้แล้วว่าความโกรธมันไม่ดีก็อย่าไปทำสิ